ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปนักเรียนถามว่า ในการลงโทษผู้กระทำความผิดในการจำคุก เมื่อได้รับการปล่อยตัวในวันสำคัญต่างๆเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วนักโทษกลับไปทำความชั่วอีก การนักโทษได้รับการปล่อยตัวถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดหรือไม่มันคนละประเด็นนะ คนละประเด็นกันอย่าลืมว่าเรื่องกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องกรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับกรรมไปจะดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้น เพราะกุศลและเจตนาเมืองไทยเราถือว่าเป็นโชคดี นะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลัก แล้วแต่ละพระองค์ก็มีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองมาก เพราะเรามีโอกาสโอกาสต่างๆแยะที่จะ อภัยโทษแก่บุคคลผู้นั้นเหล่านั้นปรารภมาเรื่อยๆนะฮะผ่านขั้นตอนมาเรื่อยๆ นี่ก็คือกุศลเจตนา ของทางราชการ เป็นพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มุ่งที่จะ ให้อภัยสงเคราะห์แก่อาณาประชาราษฎรประชากรภายในชาติ พอไปขังไว้มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาจะเป็นพิษเป็นภัยมันก็ต้องขังไว้ แต่การที่ผ่านขั้นตอนมาโดยลำดับจนเป็นนักโทษประเภทดีเลิศแล้วก็ได้รับการปลดปล่อยเนี่ย ก็หมายความว่าจริงๆในช่วงก่อนหน้านั้นเขาทำด้วยความสุจริตใจบริสุทธิ์ใจเขาเชื่อ ว่าคนที่เขาให้อภัยมานั้นจะไม่กลับไปทำความผิดรุนแรงจนถึงกับติดคุกอีก แต่พอแกออกมาจากคุกนั้นคือเรื่องของแก เป็นลักษณะอารมณ์ลักษณะสังคมลักษณะสภาพแวดล้อมซึ่งเกิดขึ้นในกรณีนั้นเราไม่รู้หรอก เราไม่ได้เจตนาปล่อยมาให้แกทำผิด เจตนาปล่อยให้แกกลับเนื้อกลับตัวให้เป็นอิสระมาอยู่กับครอบครัวได้รับความสุขนั่นคือเจตนาคนละเรื่องกันเลยนะ คนละเรื่องกันเลยแล้วไม่เกี่ยวไปเชื่อมโยงอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเชื่อมโยงอย่างนั้นแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ให้เราสังเกตนะ เช่นสมมติว่า แต่ละวันแต่ละวันมันเกิดอุบัติเหตุเยอะเหลือเกิน ในท้องถนนคนตายกันแยะ รถมอเตอร์ไซค์เด็กรุ่นหนุ่มรุ่นสาวซิ่งรถตายกันแยะแต่ละปัดแต่ละปีนะฮะ แล้วทำไง จะเอาให้พวกสร้างรถมอเตอร์ไซค์บาปด้วยไหม พวกสร้างรถยนต์บาปด้วยไหมพวกสร้างถนนบาปด้วยไหมพวกขายน้ำมันบาปด้วยไหมไม่ได้เกี่ยว คือถ้าคือถ้าไปเชื่อมอย่างนั้นเลยจะยุ่งกันหมดเลย เพราะเรื่องกรรมเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้น พระเจ้าทรงแสดงว่าเจตนาหังภิกขเวกบังวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม คือความจงใจความตั้งใจทำตั้งใจพูดตั้งใจคิดนะฮะ จะเป็นกุศลอกุศลไม่รู้อะมันก็อยู่เฉพาะคนนั้นเท่านั้นเอง ดังนั้นที่ทรงสอนให้พิจารณาลองสังเกตนะฮะเรามีกรรมเป็นของของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะสูตรมันว่าใครทำกรรมใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะคนที่ปล่อยเนี่ยทำไปด้วยกุศลเจตนา เป็นความดีงามที่ควรยกย่องสรรเสริญ ควรสำนึก ถึงคุณูปการ ถึงพระบารมีธรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ปกแผ่ให้คนเหล่านั้น ได้ออกมาจากคุก แต่เมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยเขาไปทำผิด ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยตัวเขาเอง เราจะไปหันไปโทษการปล่อยเนี่ยไม่ได้หรอก ปัญหาเขาเรียกว่าอย่าไกลมูลกรณี นะอย่าอย่า อย่าไปคิดอะไรมันไกลมูลกรณีคล้ายๆกับอะไรอะคล้ายๆกับเราพูดถึงเรื่องมังสวิรัติ แล้วเราไปอ้างว่าการกินเป็นเหตุให้ฆ่า คนผู้กินสัตว์จึงบาปเท่ากับการฆ่าสัตว์มันคนละเรื่องนะฮะ มันคนละเรื่องกันเลย เพราะมันก็ตัดตอนเอาเฉพาะว่าฆ่าก็คือฆ่ากินก็คือกินขายก็คือขาย อย่าไปเอื้อมไปไกลขนาดนั้น ถ้าเอื้อมไปไกลขนาดนั้นมันก็อย่างที่ว่า ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเราจะต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด เราลองสังเกตว่าบางทีเนี่ยเราไม่ใช้เหตุผลเช่น สมมติว่า คนในจังหวัดหนึ่งในภาคหนึ่งหรือในครอบครัวหนึ่งทำความชั่วหรือทำความดีก็ตามนะส่วนมากทำความชั่วนะ เราจะด่ากราดไปเลย บางทีด่ากราดถึงภาคบางทีด่ากราดถึงชาติ มันเกี่ยวอะไรกัน เรื่องเฉพาะคนนั้นเท่านั้นเอง ดีก็เฉพาะคนนั้นเท่านั้น ชั่วก็เฉพาะคนนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจับประเด็นของกรรมได้แล้วเนี่ย จะเข้าใจไปทุกเรื่อง ที่เราวุ่นวุ่น ในเรื่องการยกย่องสรรเสริญคนเนี่ยเพราะเราสับสนในเรื่องของกรรม ให้เราสังเกตโดยเฉพาะในหมู่พระแล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนมากเลย เวลามีการตำหนิพระ จะตำหนิกราดไปเลย เอาหมดเลย พระทำไม่ดีสักองค์เดียวแล้วมีข่าวว่าทำไม่ดีทำก็ด่าพระกราดไปหมดเลย นั่นแสดงว่าเราไม่เข้าใจกฎของกรรมมันเป็นเรื่องเฉพาะคนนั้นเท่านั้นเอง เราไม่ต้องอ้างเรื่องปลาข้องเดียวนะฮะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจกฎของกรรมมันไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวข้องเดียวกัน เหมือนผลไม้ในเข่งเนี่ยนะ ผลไม้ตัวตัวไหนเน่ามันคืออันนั้นเน่ามันไม่ใช่อย่างอื่นเน่าด้วย เอ่อที่พูดถึงปลาร้าห่อยาคาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ นั่นก็คือแสดงว่าเราพูดในแง่ของคดีโลก เราไม่มองในแง่กระบวนการของกรรมว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนเท่านั้น เวลาพระทำดี ที่จริงการทำดีทุกเรื่องไม่ว่างานอะไรก็ตามที่วัดไหนก็ตามนะฮะที่เด่นๆผลงานเด่นๆมันทำคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องช่วยกันทำเยอะมีทีมงานอยู่ข้างหลังเยอะแยะไปหมดเลย แต่เวลายกย่องเราเลือกยกย่องคนเดียว นี่แสดงให้เห็นถึงภายในจิตใจของเราที่ไม่ยอมรับกระบวนการของกรรมทั้งสองประเด็นนั่นแหละ ทั้งตำหนิทั้งยกย่อง แต่ถ้าเราเข้าใจกระบวนการของกรรมได้แล้วเนี่ย เราจะแยกอะไรได้ชัด พ่อก็พ่อลูกไม่เกี่ยว ลูกก็ลูกพ่อไม่เกี่ยว มันไม่ใช่ว่าพอลูกผิดแล้วไปด่าพ่อ หรือพ่อผิดแล้วไปเกลียดลูกมันไม่ถูก เพราะงั้นกระบวนการตรงนี้จึงถือว่า เป็นเรื่องกรรม ของแต่ละฝ่าย พวกดีก็ดีไปไม่ดีก็ไม่ดีไปเพราะงั้นใครทำกรรม ใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นเจ้าของผลของกรรมนั้น ประการต่อไปท่านถามนักเรียนถามว่าคนที่ตายช้าหมายถึงคนที่มีกรรมมาก ต้องชดใช้กรรมในชาตินี้นานเป็นความจริงหรือไม่ พูดเป็นเล่นไป ที่เราเรียกร้องจตุรพิธพรทั้งสี่ประการอายุวันโนสุขังพลังนะฮะเราต้องการอายุยืนนะ ทีนี้เข้าใจว่า ตายช้าเนี่ยหมายถึง ประสบความทุกข์ทรมานอยู่บนเตียง ตายก็ไม่ตายอยู่ก็ไม่อยู่นะหายก็ไม่หาย นอนอยู่บนเตียงอย่างนั้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนเราอื่น ไอ้ตรงนี้อาจจะจริงนะฮะ เพราะจากการสังเกตเรื่องราวต่างๆของคนในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีพระรูปหนึ่งชื่อพระติสสะ ท่านเจ็บปวดเปื่อยเน่าเหม็นหึงไปหมดทั้งตัว ตายก็ไม่ตายหายก็ไม่หาย พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ามันเป็นผลวิบากกรรมที่ท่านเคย เป็นนายพรานฆ่านก จับนกมาขาย ตัวไหนยังขายไม่ได้ท่านก็จับหักขาหักปีกเอาไว้กลัวนกจะบินหนี และวิบากกรรมเหล่านั้นก็ทำให้ท่านประสบ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนประสบความทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนั้น แต่ที่จริงมันต้องว่ากันเป็นกรณีกรณีไปนะฮะ คือบางทีอย่างในสมัยปัจจุบันเนี่ย เราใช้วิธีอะไรล่ะ เครื่องทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยสายระโยงระยางเต็มไปหมดนะ อันนี้คงไม่ใช่กรรมในอดีตนะมันกรรมในปัจจุบันนั่นเอง คือหมอเองท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านเต็มที่ ทายาทเองก็ต้องการให้ขมับขมับอย่างนั้นก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่หมายความว่าคนจะแสดง เจตจำนงออกมาก็คือคนที่ป่วยนั่นเองว่าจะเอายังไง ใจใส่สายระยงระยางหรือเปล่าหรือว่าให้ถอดไปแล้วทำใจสงบนอนภาวนาพุทโธเป็นเรื่องความสมัครใจนะ เรื่องความสมัครใจของบุคคลผู้นั้น ในนี้ก็มีการถกเถียงอะไรกันอยู่แยะแต่ยังหาข้อยุติไม่ได้ก็สรุปว่า บางเรื่อง นะคงเป็นเรื่องของอดีตกรรม บางเรื่องเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ก้าวหน้านะฮะที่ต้องการใช้ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหยุดชีวิตคนชะลอชีวิตคนมันก็คิดค้นกันไปเรื่อยๆ ก็ต่อไปถามว่าคนที่ทำผิดมีโทษประหารชีวิตถ้าเป็นทางศาสนาแล้วถือเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่จะเป็นบาปต่อผู้กระทำการประหารชีวิตหรือผู้ตัดสินหรือไม่ คือบาปเนี่ยเรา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 คงปฏิเสธยากนะฮะ คือจะอ้างว่าหน้าที่ทีเดียวคือบาปนั้นเป็นสากลนะนะฮะ มันเกิดขึ้นด้วยอกุศลจิต ปัญหาว่าเราเอาจิตเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนด้วยหรือเปล่า อย่าลืมว่าเจตนาหังภิกขเวกมังวดามินะฮะเจตนามันเป็นกรรม เพราะเจตนาจะให้เขาตายเขาประสบความพิบัติ เขาประสบความสูญเสียมีความอาฆาตมาตร้ายมีความเครียดแค้นจริงชังอะไรหรือเปล่าซึ่งจิตที่จริงค่อนข้างห้ามยาก ก็เรียกว่าเรามีเจตนาร่วมหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีเจตนาร่วมไม่มีความรู้สึกร่วมไอ้บาปมันก็น้อย เพราะอย่าลืมว่าเจตนาเป็นเรื่องสำคัญมาก ในกรณีนี้มันจะมีตัวประกอบอยู่สามอย่าง หนึ่งเจตนาสองความพยายามสามวัตถุวัตถุก็คือผู้ที่ถูกประหาร เป็นการถูกประหารเพราะความผิดของเขาแล้วก็ถูกกำหนดไว้โดยเงื่อนไขของกฎหมาย แต่อย่าลืมว่าเงื่อนไขของกฎกฎหมายก็ไม่ใช่ป้องกันบาปได้นะ บาปก็คือบาป แต่ว่าเราไม่มีเจตนาแรง หมายความเจตนาตรงนี้จะไม่แรง ตัววัตถุคือผู้ถูกฆ่าก็เป็นคนทำชั่วทำผิดสร้างปัญหาเยอะ ความพยายามนะความพยายามของผู้ประหารนั้น เคยคุยกับเพชฌฆาตที่ที่บางขวาง แกบอกว่าแกไม่เห็นนักโทษอ่ะ เขาตั้งปืนไว้ให้แกไปเหนี่ยวไกแต่นั้นเอง มันมีผ้าบังไว้ แล้วก็มีคนบอกว่าหยุดหรือไม่หยุดสั่งยิงมีคนสั่งยิงแกเป็นคนเหนี่ยวไกตอนนั้น แล้วแกก็ฝึกนะฝึกใจโดยวิธีการต่างๆไว้มาก เพราะบาปเนี่ยปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าบาปน้อย มันเหมือนกับทหารที่ทำศึกในสงครามนะเราจะปฏิเสธว่า ไม่บาปเป็นความชอบธรรมในการศึกนั้นปรัชญาสงครามนะได้ แต่ในแง่ของบาปแล้วเนี่ย มันต้องบาป เพียงแต่ว่า เป็นการสละชีวิตเพื่อพิทักษ์ธรรม รักษาอาณาประชาราษฎรรักษาประเทศชาติประชาชนสถาบันต่างๆในบ้านในเมืองเนี่ยครับ ผลกุศลและเจตนาโดยเยอะเหลือเกินเหมือนกัน บาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญ ชีวิตเราบางทีเนี่ยเราเลือกให้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้หรอก บางทีมันก็ต้องตัดใจทำอะไรไปบ้าง นะเพื่อรักษาสิ่งที่ดีงามเอาไว้เพราะงั้นแนวของการลงโทษนั้นเราอย่าลืมพระเจ้าเองก็มีการลงโทษ การตัดสินพระปราชิกต้องอาบัติอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นก็เรียกว่าเป็นพุทธอาณาก็เป็นการลงโทษ แต่ไม่ใช่มุ่งประสงค์ร้าย มุ่งที่จะให้เกิดสิ่งดีงาม ขึ้นแก่บุคคลผู้นั้นและป้องกันเขาเองไม่ให้ตกต่ำลงไป ปัญหาในวันนี้ก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี